ครับ มาดูความดื้อของชบาแก้วนะครับ วันนี้ จะดื้อจะมึนแค่ไหนครับ
มา
<laughs> ตอนนี้กำลังจะเอาไปผูกนะครับ เข้าป่าครับ ไปเรื่อยนะครับ ถึงเราจะไม่มีสัญญาแล้วก็ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์นะไม่ได้ปล่อยนะครับ วันนี้ไม่ได้ผูก แก้วไป หูทางไปวันนั้นโอ้มันนี่คืออันนี้ใส่ดีแต่ว่า <laughs> เลยขี่รถ ไปใส่อีกกัน ขี่ไปไหวปูบ่ <laughs> ไม่ยังแนมหนาคนอีกอยู่ ไปนำอยู่ไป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  <laughs> ครับ ไปเรื่อยนะครับ เพราะเรากำลังจะเอาออกนะครับ คือได้ถือเกิบแล้วท่านี่ <laughs> ขาใหญ่นะครับ เดินก่อนแม่เลยนะครับ วันนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันนางท่าใดนะมัก <laughs> นางท่าใดนั่น <laughs> เอาแล่นออกกำลังกาย ฮึดฮึด ตอนนี้ก็จะเข้าป่านะครับ ก็กินตามริมทางไปเรื่อยนะครับ เข้าไปแล้วครับ เราก็จะเอามาฝึกป่าอย่างนี้ครับ ตอนเช้าครับ เข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะพา ลูกสาวก็หากินตามป่าอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ต้นไผ่ต้นอะไรนะครับ ก็ฝึกน้องให้หัดกิน หน่อไม้หน่ออะไรนะครับ เขาจะกินแบบธรรมชาติของเขาหรอครับ เขาก็จะดึงกิน ตามภาษาของเขานะครับชบาแก้วครับ เพราะแม่ก็พากินอะไรเขาก็กินนะครับ ดูก็ดึงครับโอ้โห เราก็จะมานั่งเลี้ยงอย่างนี้แหละครับ เฝ้าดูน้องเรื่อยครับ เราจะไปก็ตอนกินข้าวกินน้ำอะไรครับ ก็ บ่ายสองแล้วก็เอาข้าวแล้วครับ น้องก็จะกินไปเรื่อยนะครับ หน่อไม้ครับ ครับ ดูน้องดึงกินนะครับนะ อย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ตอนนี้ก็ อยู่กลางป่านะครับวันนี้ครับถ่ายบรรยากาศกลางป่าให้ดูนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มี พวกยาสมุนไพรก็มีนะครับ กลางป่าครับ เขาจะเก็บกินเองของเขานะครับ เรื่องสัญญาเราก็ไม่มีอะไรนะครับ ยังว่ารออยู่ครับรอสัญญาอยู่ครับ เราก็ยังบอกไม่ถูกนะครับ ก็ลองรออีก 3-4 วันดูนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับ ก็จะอยู่ไปเรื่อยก่อนนะครับ ก็รอลงถึงวันพุธนะครับ ถ้ามีอะไรเราก็จะเตรียมตัวนะครับ เดินเล่นเล่นตามภาษาของเขานะครับ มันจะกินกอไผ่กออะไรนะครับ เราก็จะให้เขากินทุกวันอย่างนี้นะครับ หัดกินอะไรตอนนี้เขาน้องก็เริ่มกินเก่งแล้วนะครับ ตัวจนไม่มีที่ไปนะครับ กลมมันเล่นบาทเลยครับ ก็เที่ยงวันนี้เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะครับ จะพาเดินออกกำลังกายมันเพราะว่าวันนี้มันไม่มีรถนะครับ เราก็จะพาน้องเดิน ออกกำลังกายด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำในช่วงเที่ยงๆนี่แหละครับ อยู่บรรยากาศกลางป่าก่อนนะครับ วันนี้ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ได้แต่รออย่างนี้แหละครับ ยังไงเราก็จะดูแลน้องให้ดีที่สุดครับ เดินตามแม่ไปแล้วนะครับ แม่เขาไปตรงไหนเขาจะเดินไปตรงนั้นนะครับ บางวันก็นอนหลับนะครับ ตอนกลางวันนอนตอนกลางวันด้วยนะครับชบาแก้วครับ ก็พบกันใหม่วันหน้านะครับ สำหรับช่องพลาย ทองคูณก็ ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ